มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีโชคอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนเตรียมปากกามาจดค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องฟังดีๆนะคะเป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้นค่ะพี่น้องแนวเรียกได้ว่าหลุดออกมาให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนอย่างต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่นี่ละหลายคนพากันได้โชคได้ลาภจากอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะสำหรับน้องนี่ละได้มีการใส่เสื้อหมายเลขสิบสามเนาะพี่น้องเนาะปรากฏว่าให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับเต็มๆค่ะพี่น้องไม่ใช่เพียงแค่การใส่เสื้อเท่านั้นอุ๋งอิ๋งน้องยังได้เว้าออกมาพร้อมก่อนหน้านี้น้องบอกว่าเลขสิออกสามหนึ่งปรากฏว่าออกจริงๆค่ะพี่น้องแล้วนี่ละก็เรียกได้ว่าหลุดปากพูดออกมาให้เฮาได้ แนวทางกันเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะคะมื้อนี้ตรงกับวันที่สามค่ะพี่น้องสามกันยายนแล้วก็ตรงกับวันพุธอีกซ้ำค่ะพี่น้องปรากฏว่าในวันนี้มีทางสปป เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกะนี่แหละพากันหาแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนำที่มานำเสนอคลิปซาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็หวังว่าหลายคนก็คือสิหาซื้อทันอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้มีแนวทางหยังในการสิเอามาฝากพี่ตอนน้องบอกเลยนะคะว่าทุกคน เตรียมจดนะคะเตรียมจดจดได้จดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสำหรับตัวเลขที่หลุดออกมาจากปากอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องหลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่ามักสิออกตลอดนะคะแต่สิเป็น งวดใดเนาะพี่น้องเนาะแต่สิเป็นงวดใดเนี่ยแต่สิเป็นอ่าทางต่างประเทศทางใดจังซี่แม้ทางมีหลายทาง ทางน้อยทางลาวจังซี่เนาะพี่น้องเนาะสิไปออกทางใดก็มารอเบิ่งกันแต่ว่าหลายคนนี่เชื่อว่าในมื้อนี้นี่สิไปเที่ยวลาวกันอย่างแน่นอนนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางคืออีหยัง สิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยซะก่อนนะคะแล้วก็ให้เบิ่งให้พิจารณาฟังดีๆค่ะพี่น้องเอียงหูฟังดีๆเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
พี่จุน หนามาหาสิบสุดเด็ด
มี ห้าสิบชุด กี่ชุดกี่ชุดนะ
หาอย่าง หาสิบสุดค่ะ
ห้าสิบชุด
หาอย่างมันคุ้ม พี่จุน หนามาหาสิบสุดเด็ด
มี ห้าสิบชุด กี่ชุด กี่ชุดนะ
หาสิบสุดค่ะ
ห้าสิบชุด
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดถือได้ว่าชัดเจนนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการไปบ้านแพงไปเพื่อหยังนะคะไปเพื่อที่จะถ่ายโปสเตอร์ค่ะพี่น้องถ่ายโปสเตอร์โอ้อุ๋งอิ๋ง เตรียมชุดไปหลายชุดซ้ำเด้ค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็อย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งได้ฟังเมื่อสักครู่นี้เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าอุ๋งอิ๋งเตรียมชุดไปเทิงเบิดจักชุดนะคะชัดเจนค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าหนูเตรียมชุดมาเทิงเบิดห้าสิบชุดอุ๋งอิ๋งว่าถ่ายให้คุ้มเลยมื้อนี้เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องโอ้คันหาคันพอห้าสิบชุดนี่แอดมินว่าต้องฟังสองมื้อนะคะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านะคะเป็นเป็นการหลุดปากนะคะเป็นการหลุดปากที่สิว่าจั่งใดล่ะเป็นการหลุดปากที่เอ่อมักสิแบบมาให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องถือว่าชัดเจนห้าสิบชุดค่ะพี่น้องคันบอกว่าห้าสิบชุดนี้หลายคนสิแปลเป็นตัวใดนะคะก็ได้ตัวเดียวเท่านั้นก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้าตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องมื้อแลงนี้มารอเบิ่งกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดสิปังหรือว่าสิบ่ปังเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องกะแล้วแต่ดวงไผดวงมันวันเถาะแล้วแต่ดวงไผดวงมันบางคนอาจจะได้ยินแตกต่างจากแอดมินก็เป็นไปได้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นจั่งใดสำหรับในมื้อนี้ค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าถ่ายแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะพี่น้องแต่ละชุดของอุ๋งอิ๋งมีแต่ชุดงามๆนะคะมีแต่ชุดงามๆนะคะเรียกได้ว่าชุดแต่ละชุดนี้นะคะได้มาจาก เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็พากันแบบแห่สั่งตัดชุดให้กับอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหมในมื้อนี้น้องก็ถ่ายหลายชุดด้วยกันวันเถาะมีแต่ชุดที่สวยๆทั้งนั้นนะคะแอดมินแอดมินได้เบิ่งแล้วค่ะพี่น้องนะคะแบบเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อีหลีนะคะโอ้กะห้าสิบชุดนี่อันนี้ก็บ่ทราบคือกันว่าแม่นเรื่องจริงบ่หรือว่าอุ๋งอิ๋งตั้งเว้าจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งแบบเหมือนมืออาชีพมากๆมีการโพสท่านะคะท่าของเพิ่นแต่ละท่านี่ก็คือแบบเป็นมืออาชีพมากๆก็คือแบบอุ๋งอิ๋งน้องก็เคยผ่านการถ่ายรูปมาหลายครั้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องก็แบบสิว่าจั่งใดล่ะก็เป็นมืออาชีพแล้ววันเถาะนะคะแล้วนี่ล่ะการถ่ายโปสเตอร์ของอุ๋งอิ๋งในครั้งนี้หลายๆคนก็ได้เห็นแล้วล่ะในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าชุดใดชุดใดแน่นะคะแอดจากที่แอดมินได้เบิ่งค่ะพี่น้องประมาณสี่ห้าชุดแล้วล่ะในตอนนี้คันพอห้าสิบชุดแอดมินว่าฮอดมื้ออื่นพู้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอากะถือว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดมากๆเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องกับปังๆมันๆกันทุกคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปคลิปนี้มื้อแลงนี้มารอฟังกันห้าสิบโตค่ะพี่น้องห้าสิบชุดนะคะแต่ว่าบางคนได้ยินอาจได้ยินแตกต่างจากแอดมินเด้บางคนอาจจะได้ยินเป็นตัวเลขอื่นจั่งซี้แหมผู้ใดได้ยินเป็นตัวเลขใดก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะหรือว่าหลายคนอาจจะแบบตี ตีเลขไปเลขอื่นจั่งซี้แหม อาจจะมองว่าหานั่นหานี่จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องแล้วแต่สิพิจารณาวันเทาแล้วแต่สิพิจารณานะคะเอากะนั่นแหละค่ะพี่น้องถือได้ว่าสุดยอดมากๆนะคะแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งไปถ่ายโปสเตอร์ยังแบบมีตัวเลขมามาฝากเฮานะคะบางคนเนี่ยค่ะพี่น้องถามมาว่า เป็นหยัง จั่งไปอั่นจอบแต่ฟังเลขอุ๋งอิ๋งแท้บางคนถามมาจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะสิบ่ให้จอบได้จั่งใดสำหรับในวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาเป็นจั่งใดเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเต็มๆเลยเทิงหลุดออกมาจากปากอุ๋งอิ๋ง เทิงเป็นเสื้อที่อุ๋งอิ๋งใส่จั่งซี้แหมก็คือแบบเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับน้องแล้วก็ลองสังเกตมาแต่ละงวดแต่ละงวดเบิ่งค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเทิงทางไทยเทิงทางต่างประเทศ นะคะก็คือแบบออกเกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งมาเกือบซุงวดนะคะแล้วนี่ล่ะสิบ่ให้จับตาสิบ่ให้สังเกตได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะก็ปังๆทุกคนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะปังๆกันทุกคนหรือว่าผู้ใดสนใจอยากสิซื้อตัวอื่นเนาะพี่น้องเนาะสนใจอยากสิแบบ ซื้อตัวใดแหน่ก็คอมเมนต์มาเป็นแนวทางให้ให้ให้เบิ่งนำแหน่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงนี้ขอให้ได้ยินคำว่าเฮตึมค่ะพี่น้องนะคะตอนนี้ก็ฟังหกโมงแลงประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องก็หวังว่าหลายคนก็คือสิพากันไปหาซื้อทันอยู่ตั่วเนาะพี่น้องเนาะซื้อทันแท้ๆล่ะค่ะพี่น้องนะอยู่ที่ว่าหลายคนสิซื้อบ่บางคนว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องบางคนว่า เห็นอยู่แต่ว่าลืมซื้อแต่ว่า เพิ่นว่าเอ่อสิว่าจั่งใดล่ะลืมจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วแต่ดวงอีหลีคันคนที่มีดวงคันคนที่มีดวงแม่นเลขสิไปเสี่ยงอยู่ไสค่ะพี่น้องเพิ่นก็ถูก นะคะแต่คันคนที่บ่มีดวง คันคนที่บ่มีดวงแม่นตัวเลขสิแบบอยู่ต่อหน้าจั่งซี้แหมอย่างที่นี่ล่ะแอดมินได้เอาตัวเลขอุ๋งอิ๋งมาบอก ตัวเลขอยู่ต่อหน้าคักๆแต่บ่ซื้อก็มีแบบนี้ก็มีค่ะพี่น้องแล้วแต่ดวงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็ปังๆมั่นๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าก็มาสวัสดีค่ะ